สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง เข้าโคก หาเบิ่งเห็ดเผาะนะครับ นี่ก็มากันหลายคนนะครับ ครับ ลูกพี่ดีครับ
ครับ
ไปพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวพาเคลียร์ไปครับ พ้อเดี๋ยวจังสิได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง โคกกะเย็นครับ ทางเนี่ยเพิ่นฝนตกดีดีพี่น้อง ทางห้วยแย้นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตำบลห้วยแย้นะครับ นี่ที่เขามาเคลียร์มื้อนี้นะครับ หมายเทิงขึ้นมาจากมื้อนั้นแล้วพี่น้องครับ ไปครับพี่น้อง สิหมานบ่ครับ ลุ้นนำกันครับ พ้อแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดหัวโล้นนี่ครับ ดอกหนึ่ง สองดอกนะครับ เคลียร์มันก่อนพี่น้อง มีบ่ เหี่ยวครับ สองดอกนะครับพี่น้อง พ้อแล้วครับพี่น้อง เม็ดเดียวนะครับ มีหน่อยแท้บุ โอ้ย เพิ่นเคลียร์คักเลยพี่น้อง เพิ่นบ่เว้นไว้เคลียร์เลยนะครับ มีดอกเดียวอีหลีบ่ ฮอดกับพี่น้อง กับดักหนู เม็ดเดียวพี่น้อง พ้อเห็ดหัวโล้นนะครับ ดอกเดียวเลยครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เม็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็สิพ้อนะครับ ชั่วโมงละเม็ดนะครับ ใส่ละ อีกอะ ก็สิพ้อเลยพี่น้อง หายากคือหยังนี่ พ้อแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นไข่เห็ดนะครับ เป็นไข่จักจั่นนะครับพี่น้อง กินได้นะครับ หมกไฟเลยพี่น้อง กินกับข้าวครับ บี้ใส่กับข้าว หายากยากพี่น้อง เห็ดก็ได้ ไปครับ เคลียร์อีก พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกเดียว หายากคัก ยังอีกครับ มีดอกเดียวนี่บ่ ดอกเดียวคือเก่านะครับ เอาทีละดอกทีละดอกนะครับพี่น้องครับ นะครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้ทรงงาม ทรงใหญ่ครับ ถ้าเคลียร์ก็บ่เห็นครับพี่น้อง นี่ก็มีนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับ น่าจะดอกเดียวคือเก่าแล้วน้อง ย่างหาเก็บหัวโล้นนะ เห็ดหัวโล้นนะครับ นี่ดอกเดียว เพราะว่าเพิ่นเคลียร์คักนะครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมา เพิ่นก็เคลียร์ ผู้ใดมาก็เคลียร์นะครับ อันนี้ก็หายากครับพี่น้อง จะได้หาเป็นเห็ดหัวโล้นนี่แหละครับ เคลียร์ก็สิบ่พ้อดอกครับ รอบนี้ก็คงพ้อหลายดอกอยู่พี่น้อง สามดอกนะครับ รอบนี้ เห็นอีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง สองดอก ข้างในพี่น้อง เพิ่มอีกสองดอก โอ้ ทีละดอกนะครับพี่น้อง ดอกน้อยครับ ดอก ดอกน้อยๆ ครับ เห็ดหัวโล้นนะครับ สองดอก สองดอกนะครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง ดอกหนึ่งนะครับ เคลียร์บ่ค่อยพ้อนะครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยครับ เคลียร์เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง มันเป็นเห็ดหัวโล้นนะครับ เห็ดหัวโล้นอีกแล้วนะครับพี่น้อง ดอกเดียวโคโล ฮอยขี้พี่น้องคนเคลียร์ไว้นะ เคลียร์มาอีกก็บ่มีคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ดอกเดียวโคโลนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดหัวโล้นครับ หัวโล้นมาเคิกอยู่นะครับ ดอกใหญ่ดี แต่ว่ามีดอกเดียวเลยครับพี่น้อง เคลียร์จั่งใดก็บ่พ้อนะครับ เพราะว่ามีดอกเดียว พ้อแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ ดอกเห็ดอะ ดอกงามๆ เลยนะครับ มันแปลกๆ นะครับ ขึ้นไม่หน่อยเดี๋ยวบุพี่น้องเออ กว่าอีกแล้ว พี่น้อง พ้ออีกแล้วนะครับ เคลียร์เบิ่งจักหน่อยนะพี่น้อง ว่าจะมีอีกบ่นะ มีดอกเดียวอีกแล้วนะครับพี่น้อง ดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นอยู่ มีดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ทรงอุยุ อุยุดอกเดียว พ้ออีกแล้วนะพี่น้อง สี่ดอก ดอกหกดอก นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกเห็ด หันว่ามันมีดอกเดียวพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เคลียร์ไปเคลียร์มา พ้อไปเรื่อยๆ นะ ดอกนี้เน่าแล้วล่ะ มันมีดอกน้อยอยู่เด้อเลยพี่น้อง มันมีดอกน้อยมันก็พอมันเคลียร์อยู่ดอกครับ เอาพี่น้องได้ส่ำนี้ครับ พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง สองสามดอกเห็ดหัวหล่นนะครับ เคลียร์ก็บ่พ้อดอกพี่น้อง หาเห็ดหัวหล่นเอา อึดแฮงนะครับ ครับ ผลงานตอนนี้ก็พอได้แก้วแล้วล่ะพี่น้อง ได้แก้วหนึ่งแล้วครับ ตรงไหนก็มีครับ พ้อแล้วเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ หนึ่งดอก บ่ค่อยหยังกินวะ โอ้ ขาดเครื่อง สองดอก สามดอก สี่ดอก ดอกน้อยมันหลายอยู่ไอ้
แตกขนาดนี้
ยังแตก
จ้า โอ้ย จ้า
โอ้ เหี้ยหลายแท้
เออ
เก็บเอา นี่ มันคือเปื่อยวะ เปื่อยวะ เปื่อยวะ
หาอย่างเจาะมัน
หาอย่างเจาะบ่ แข็งอยู่เด้อ เขี่ย เขี่ยมันก็บ่พอ มันต้องหาหัวหล่นนะครับ นี่ เขี่ย หาหัวหล่นอย่างเดียวนะครับ เขี่ยก็ขาดเบิด พื้นก็แข็งแข็ง ค่อยแถววะ
โคตรดินเลยนะ น้ำพัดเลย
ครับ ดอกหนึ่ง สองดอก ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกเดียวนะครับ ไม่รู้จะ นี่ดอกนี่ นี่ เดี๋ยว อยู่แม่นบ่นี่
ฮะ
บ่แม่น ดอนนี่สิดอนใหญ่อยู่เด้เนาะ นะครับพี่น้อง สองดอกนะครับ น้ำพัดออกแล้ว น้ำพัดหญ้าออก ยังแต่เห็ด นี่พี่น้อง เขาอีหยังเจาะนะครับ เขาอีหยังเจาะนะครับ เอาบ่ได้ครับ น้อยหลายก็ได้ พอแล้วพี่น้อง ย่างกัน นี่ เม็ดหนึ่ง สามเม็ด พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดหัวโล้นนะครับ สองดอก คือมีหน่อยแท้เนาะ สามดอก สี่ดอก มีส่ำนี้บ่ ส่ำนี้ดีพี่น้อง พอแล้วนะพี่น้อง นี่ ดอกงามนะครับ พอไป เออ เก็บ เก็บ นะครับ
โอ้โห ทางขวา
เป็นหัวโล้น
แบบนี้ครับ
พี่น้องสรุปผลงานนะครับ เก็บเห็ดเผาะนะครับ ครับ ได้แจ่วอยู่พี่น้อง นะครับ ซุมมันเหี่ยออกนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เมื่อยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อยอะไร
<coughs>